สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ น้องฝนฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ช่องของน้องฝนเสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานีจ้า พี่ๆคนไหนนะคะ ที่กำลังตามหารถใช้งานนะคะทำทัวร์ทำธุรกิจนักท่องเที่ยวรับส่งนักเรียนหรือว่าจะเอาไปใช้ในครอบครัวนะคะ วันนี้น้องฝนจัดมาให้แล้วนี่เลย ตรงด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะพี่ๆ TOYOTA VENTURY 3.0V คันนี้เป็นตัวท็อปเป็นตัวไฟฟ้าปี 2018 คันนี้นะคะ ค่าตัวเพียง 849,000 บาทค่ะพี่ๆคนไหนที่หารถใช้งานหารถขับนะคะ ต้องห้ามพลาดกับคลิปนี้เลยนะคะ ห้ามพลาดเลยเนาะต้องดูให้จบนะคะ สนใจก็ติดต่อน้องฝนมาได้เลยนะคะพี่ๆอยากหารถสักคันนะคะ พาครอบครัวไปเที่ยวปีใหม่นี้นะ ปีใหม่นี้หารถพาครอบครัวไปเที่ยวจัดเลยค่ะพี่คันนี้ตอบโจทย์นะคะ ไม่อึดอัดพาครอบครัวไปเที่ยวเชียงใหม่บรรยากาศหนาวบรรยากาศดีมากตอนนี้นะคะ คนที่ว่ามีผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าจะเป็นเด็กเล็ก อะไรแบบเนี้ย อ่ะคันนี้เลยพี่ๆตอบโจทย์มาก ตอบโจทย์สุดๆเลยนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ สนใจออกรถกับน้องฝนนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ขับฟรี 90 วัน ขับฟรี 90 วัน ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี 2 ครั้งนะคะ 20,000 กิโลค่ะ และมีบัตร SRT Family Card ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานกันเลยค่ะพี่ ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานกันเลยนะคะ มองหารถอยู่รีบตัดสินใจนะจ๊ะพี่ๆ รถสวยๆ งามๆนะคะของฝนรับประกันด้วยนะคะพี่ สนใจโทรหาน้องฝนได้เลยนะคะ 0810932445 0810932445 ติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะอ่ะใครที่หารถ TOYOTA VENTURY 3.0V ปี 2018 คันนี้นะคะ ฟรีดาวน์ได้นะ ผ่อนอยู่ประมาณ 17,000 18,000 นะคะพี่ ผ่อนอยู่ 17,000 18,000 นะ ผ่อนได้สูงสุด 72 งวดนะคะ ใครที่หาอยู่นะคะ รีบตัดสินใจเลยนะคะ ติดต่อน้องฝนได้เลย 0810932445 นะคะพี่ๆ เดี๋ยวน้องฝนพาไปชมรถกันดีกว่านะจ๊ะ นี่เลยค่ะ นี่ด้านหน้าตัวรถสัญลักษณ์โตโยต้านะจ๊ะ จุดกึ่งกลางของตัวรถนะคะ ไฟหน้านะคะ ไม่มีคราบเหลืองเลยค่ะ นี่เลย มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ นี่ค่ะพี่ๆ ไฟไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะ ไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างนะคะ สภาพสวยเดิมโรงงานสวยเดิมป้ายแดงนะคะอ่ะ เป็นสีขาว เรียกว่าขาวไข่มุกขาวขาวสวยอ่ะ ขาวสวยอ่ะคันนี้อ่ะพี่ นี่เลยนะคะ กระจกก็เป็นเห็นน้องฝนไหม กระจกเป็นโครเมียมนะคะ ประตูมือจับเป็นโครเมียมนะคะพี่ๆ น้องฝนให้เวียนดูรอบคันสักหนึ่งรอบก่อนนะคะ ยางเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นนะคะล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะอ่ะเดี๋ยวพาดูรอบคันก่อนนะคะ นี่คันนี้ด้านหลัง นี่เลย นี่ สวยๆสวยๆนี่ค่ะ นี่คันนี้สวยนะอ่ะเดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่า ห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ หารถใช้งานหารถขับนะคะห้ามพลาดกันเลย เดี๋ยวดูด้านหน้าคนขับกันก่อนนะ อ่ะ นี่เลยค่ะพี่ๆ เดี๋ยวเก็บเม็ดอาร์ตให้ดู เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะจ๊ะพี่ๆเม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะ เม็ดอาร์ตกลมสวยงาม รับประกันรถไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมอย่างแน่นอนค่ะ ภายในนะคะ นี่เลยสะอาดสะอ้านเบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นนะคะคันนี้นะพี่ๆเป็นปุ่ม push start นะคะ นี่ปุ่ม push start นะ ตรงนี้นะคะ เปิดประตู อ่ะตรงนี้เปิดประตู ต้องสตาร์ทก่อนนะคะ ถึงจะเปิดได้นะ แต่ว่าเป็นประตูไฟฟ้านะคะพี่ อ่ะ L ตรงนี้ปรับกระจกนะคะปรับกระจกมองข้างนะ ตรงนี้ที่พับกระจกนะคะ นี่สภาพสวย หน้าจอทีวีคันนี้เกียร์ออโต้นะคะ เครื่องเสียงวิทยุอะไรใช้งานได้ปกตินะคะ นี่ค่ะ ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะ นี่ สติกเกอร์เดิมๆไม่มีรอยแกะรอยขยับ ตัวน็อตเดิมอะ นี่เปิดดูภายในนี่ประตู อัตโนมัตินะคะ นี่นะคะพี่ๆภายในนะจ๊ะ อ่ะ ดูเลยภายในสะอาดสะอ้าน นี่ค่ะ นี่จ้ะให้ดูแบบ รอบๆก่อนนะคะ นี่เป็นเบาะหนังนะคะ3แถวนะคะ9ที่นั่งโซฟาคู่หน้าด้านหลัง4แล้วก็3แล้วก็2นะคะ มีหน้าจอมาให้ด้วยเพดานสะอาดสะอ้านนะคะไม่มีรอยยันรอยเจิมนะคะนี่เลยค่ะ แอร์ก็เปิดใช้งานได้ปกตินะคะ ตัว V เนี่ยสามารถตรงเนี้ย นวดได้นะพี่มันนวดได้นะ มีระบบนวดนะคะนวดได้เนาะแล้วก็สามารถปรับเบาะไปด้านหลังก็ปรับได้นะคะพี่ เหมือนจะพี่เข้าไปนั่งนะคะมันจะมี เดี๋ยวนะมันจะมี นี่ไงนี่ไงนี่ค่ะพี่ๆนี่มันจะมี ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมจะมีที่กดตรงนี้ กดนวดได้นะคะพี่ๆ คันนี้สวยมาก คุ้มด้วยใครหารถเอาไปใช้งานพาครอบครัวไปเที่ยวนะคะผู้ใหญ่นะคะนั่งตรงเนี้ย คือลงสะดวกนะคะขึ้นลงสะดวกมากนะคะพี่ๆ จะไปห้องน้ำจะไปเที่ยวไหนนะคะสะดวกลงได้ทั้งสองฝั่งเปิดประตูได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะใครที่มองหารถนะคะตู้สักคันหนึ่งนะเอาไปใช้งานเอาไปขับนะคะคันนี้เลยค่ะพี่คุ้มสุดๆคุ้มมากๆเลยนะคะสนใจก็สอบถามน้องฝนได้เดี๋ยวน้องฝนแกะเม็ดอาร์ตให้ดู นี่ เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะพี่ๆเม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะจ๊ะนี่ค่ะ ให้ดูกันแบบชัดๆเลยนะคะของน้ำฝนนะคะรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้นะคะ2ปี 10,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะรับประกันโครงสร้างหลักค่ะว่ารถที่ร้านของเราไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่แท้ 100% ค่ะพี่ๆ นี่ค่ะ หารถใช้งานหารถสวยๆหารถขับนะคะติดต่อน้องฝนมาได้เลยนะจ๊ะอ่ะ ปิดนี่อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ทั้งสองฝั่งแล้วก็เดี๋ยวไปเปิดฝั่งนู้นด้วย อ่ะเดี๋ยวน้องฝนพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะนี่ โตโยต้าสัญลักษณ์โตโยต้าคันนี้เป็นตัว V ด้านหลังก็เปิดได้ นี่ค่ะพี่ๆนี่สำหรับด้านหลังนะคะ ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะ นี่ค่ะ สภาพสวยงาม สภาพสวยโช้คก็ต้องรองรับน้ำหนักของประตูด้านหลังประมาณ4กิโลถึง5กิโลนะคะ นี่เลยค่ะ มีถังดับเพลิงมาให้ด้วยนะคะ พี่ๆนี่ ให้ดูทุกซอกทุกมุมของตัวรถกันเลยไม่มีปิดนะคะ ขายอย่างโปร่งใสนะคะ มีอะไรก็สอบถามน้องฝนได้ปรึกษาน้องฝนได้นะคะประตูมือจับที่ล็อกอะไรมีครบนะคะ อ่ะ ให้ดูด้านล่างประแจอะไรก็มีมาให้ครบนะคะนี่ค่ะพี่ๆ คิดจะหารถนะคะต้องมาที่น้ำฝนนะคะต้องมาหาน้ำฝนนะคะน้ำฝนจัดให้ได้เลยนะคะมีประวัติไม่มีประวัติอยากออกรถกับน้ำฝนนะคะโทรหาน้ำฝนกริ้งเดียวนะคะ จัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านส่งรถให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ อ่ะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะ ไฟนะคะไฟเลี้ยวไฟเบรกนะคะไม่มีคราบเหลืองใช้งานได้ปกตินะคะติดนะคะติดนะ <laughs> ยางก็เปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ นี่ อยากได้รถพาครอบครัวไปเที่ยวนะคะพ่อแม่อะไรแบบเนี้ย เวนจูรี่เลยพี่คุ้มสุดๆนะคะพี่คุ้มมากๆเลยนะคะ ประตูเปิดได้ทั้งสองฝั่งนะคะ นี่ค่ะ ประตูเปิดได้สองฝั่งเลยนะคะตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะ สติกเกอร์ เดิมๆ เดี๋ยวเก็บเม็ดอาร์ตให้ดู เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะพี่เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะจ๊ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หารถใช้งานหารถขับอย่าลืมน้องฝนนะคะ <laughs> ฝากติดตามน้องด้วยนะใครยังไม่กดติดตามนะคะพี่ๆน้องฝนฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวนะคะ สักครู่ สักครู่ เรียบร้อย อ่ะ ตรงนี้ก็ปรับได้ มีเบลให้ทุกที่นั่ง ชอบเบาะเพราะว่าเบาะมันปรับไฟฟ้าได้ เอ้ยไม่ใช่ปรับไฟฟ้า เบาะมันนวดด้วย เป็นเบาะนวด ตรงเนี้ยเป็นเบาะนวด เบาะไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยย่น นั่งได้ปกติ หน้าจอก็ติดปกติ สภาพสวยปกติเลย ไม่มีอะไรที่ผิดปกติเนาะ สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะ มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะจ๊ะพี่ๆ เดี๋ยวมาดูฝั่งด้านหน้าบ้าง คันนี้เป็นเครื่อง 3.0 นะคะ 3.0V นะคะ เป็นเครื่องดีเซลนะคะพี่ๆ อ่ะ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้ เบาะไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยย่น สภาพสวยเดิมโรงงาน นี่ค่ะ ห้องเครื่องจะอยู่ตรงนี้นะ พี่ๆบางคนก็สงสัยว่าห้องเครื่องอยู่ตรงไหน นี่เลย นี่ห้องเครื่องนะคะ สะอาดสะอาดนะจ๊ะ ไม่มีการทำเครื่อง ไม่มีการยกเครื่องนะคะ เดิมๆโรงงาน จุดแต้มสีเดิมๆนะคะ นี่เลยค่ะพี่ๆ ให้เห็นกันแบบชัดๆ นี่ค่ะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้นะคะ รับประกันโครงสร้างหลักว่ารถของเรานะคะ ไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วม ไมล์แท้ 100% นะจ๊ะ ไมล์แท้ 100% หารถใช้งาน หารถขับนะคะ ติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะ ก่อนออกรถ มีช่างตรวจเช็คให้มากกว่า 30 จุดนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ คันนี้สวยมาก แผ่นเพจก็ยังคงสภาพสวยนะคะ ไม่มีชนมาอย่างแน่นอน อ่ะ จุดแต้มสีเดิมโรงงานนะคะ นี่เลย ดูชัดกันไหมเอ่ย วิดีโอสักขนาดนี้น่าจะชัดเนาะพี่ๆ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม ทักหาน้องฝนได้เลย ทักมาได้เลย อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมคันนี้นะ อ่ะ เก็บแล้ว ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับ ไม่มีการเปลี่ยนประตูมา ไม่มีการทำสีมา สวยเดิมโรงงาน อ่ะ ใครมองหา TOYOTA VENTURY นะคะ 3.0 V ปี 2018 ติดต่อน้องฝนมาได้ ติดต่อมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องด้านหน้า อ่ะ สักครู่นะคะ สักครู่นะคะ นี่ค่ะพี่ๆ ห้องเครื่องด้านหน้า ตรงนี้ ให้ดูค่ะ ตัวน็อตเดิมโรงงานจุดแต้มสีเดิม สภาพคงสวยงาม นี่ค่ะ เนี่ยจ้ะ นี่แผ่นมอกก็ยังคงสภาพสวยงาม เห็นไหมเห็นแองรอยซิลิโคนเดิมๆจากป้ายแดง นี่จ้ะ คานไม่มีชนคานหน้า สภาพคงสวยงาม นี่จ้ะพี่ๆนี่จ้ะ ตัวน็อตเดิมโรงงานไม่มีรอยแกะรอยขยับ นี่ ฝากระโปรงตัวน็อตเดิม หารถใช้งานเอาไปขับติดต่อน้องฝนมาได้ ตัวน็อตเดิมนะคะไม่มีรอยแกะรอยขยับ นี่พี่ๆรีบติดต่อมานะคันนี้มีคันเดียวนะคะไม่ว่าลูกค้าอยู่ที่ไหนก็สนใจอยากจะซื้อกับน้องฝนติดต่อได้เลยจัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านเลย ก่อนออกรถนะคะมีช่างตรวจเช็คให้มากกว่า30จุดนะจ๊ะเดี๋ยวน้องฝนขอปิดฝากระโปรงแป๊บหนึ่ง ก่อนออกรถนะคะจะมีช่างตรวจเช็คให้มากกว่า30จุดกันเลยนะคะพี่ตรวจเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะแล้วก็ ทางเสรีไทยมีบริษัทนอกเข้ามาตรวจว่ารถคันนี้ชนมาไหมพลิกคว่ำมาไหมน้ำท่วมมาไหมกอไม้มาไหมถ้าลูกค้าซื้อไปตรวจเจอทางร้านรับซื้อคืนเต็มจำนวนใครที่อยากได้รถนะคะ TOYOTA VENTURY 3.0 V ปี 2018 คันนี้ราคา 849,000 โทรหาน้องฝนได้เลยนะคะ 081-093-2445 081-093-2445 ติดต่อน้องได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านมีบริการส่งรถให้ถึงหน้าบ้าน ของน้องฝนนะคะมีทั้งหมด 4 สาขาสำนักงานใหญ่อยู่กรุงเทพมีนบุรีแล้วก็อยู่บุรีรัมย์โซนดินแดง แล้วก็อยู่สุราษฎร์ธานีสุราษฎร์ธานีมี 2 สาขานะคะ อยู่ที่ตรงเนี้ย ตรงนี้นะที่น้องอยู่ตรงนี้จะอยู่เยื้องๆกับมอตาปีเก่าแล้วก็อีกหนึ่งสาขาอยู่ทาง สี่แยกตาปานนะคะเห็นชัดเลยว่าเป็นเสรีไทยรูปม้านะคะ2ตัว รูปม้า2ตัวใครที่หารถใช้งานติดต่อน้องฝนมาได้ 081-093-2445 081-093-2445 น้องฝนฝากในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะใครที่หารถอยู่นะคะรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูแบบ เวียนอีกสักนิดนึง นี่เลยนะคะขอฝากด้วยนะคะสนใจก็ติดต่อน้องมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้น้องฝนขอตัวลาไปก่อนคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ